สวัสดีครับในคลิปนี้จะมาแนะนำการดูดาวกันเช่นเคยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเป็นวันแรกๆนะครับที่เรียกว่าเพิ่ง หลังจากฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วฟ้าปิดเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่เห็นว่าฟ้าเปิดนะครับที่จริงมันเปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะครับวันนี้เป็นวันที่29กันยายน2564นะครับเป็นช่วงที่ดูดาวเคราะห์ต่างๆได้ง่ายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากเห็นด้วยตาเปล่าชัดๆนะครับขึ้นองศาสูงไม่ต้องมากลัวว่าอะไรจะบังนะครับเงยหน้ามาเห็นเลยอะไรแบบนี้นะเลยก็เลยมาบอกกันนะครับก็แนะนำเป็นหลังดวงอาทิตย์ตกไม่นานครับแนะนำเป็นช่วงสัก 18.30 น. 6:30 นตอนเย็นแล้วกันนะครับทางทิศตะวันตกจะเห็น ดาวศุกร์นะครับขึ้นเด่นสวยงามอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับเดี่ยวๆเห็นรู้เลยว่าคือดาวศุกร์ครับถ้าใครเคยดูคลิปแนะนำการ มือใหม่ดูดาวเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับ ถัดมาครับหันหลังมาครับทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้องศาสูงหน่อยเห็นชัดเห็นง่ายนะครับเป็นดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ นะครับโชว์ตัวอยู่แล้วนะครับเรียกว่าถ้าใคร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนี่ยเห็น ดาวพฤหัสแน่นอนนะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ยเห็นแน่นอนมันสว่างมากๆนะครับ ด้านหน้าดาวพฤหัสครับด้านหลังเนี่ยดาวศุกร์เลย แบบนี้เลยเรียกว่าตะการตาแน่นอนสำหรับคนที่สนใจเรื่องการดูดาวนะครับมือใหม่นะครับแยกแยะได้จากความสว่างจากสีทิศทางที่เคยอธิบายไปแล้วนะครับก็ลองทดสอบจริงจากวันนี้เลยก็ได้ครับว่าเอ๊ะมองตาเปล่าเนี่ยเรารู้ไหมว่านี้คือดาวพฤหัสเรารู้ไหมว่านี้คือดาวศุกร์ นะครับเย็นนี้ก็ลองกันเลยครับเริ่มตั้งแต่ 6:30 นเป็นต้นไปนะครับ สำหรับท่านที่มีกล้องดูดาวนะครับก็เหมือนเดิมครับดาวพฤหัสเนี่ยจะสามารถเห็นเข็มขัดบางๆได้นะครับแล้วก็เห็นดวงจันทร์ใหญ่สีดวงของเขาได้นะครับถ้าเป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์ก็สามารถเห็นวงแหวนได้นะครับ โอเคครับท่านที่มีคำถามสงสัยเหมือนเดิมก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมครับ